สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมทุกท่านไปผ่อนคลายความเครียดกับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับสำหรับพระที่นำมาในวันนี้ก็จะเป็นพระหลวงพ่อทวดนะครับเป็นพระอีกรุ่นหนึ่งอีกพิมพ์หนึ่งของวัดห้วยมงคลครับสังเกตว่าที่บริเวณด้านหน้าของกล่องก็จะพิมพ์ไว้นะครับเหยียบน้ำทะเลจืดวัดห้วยมงคลนะครับก็จะนำพาท่านผู้ชมทุกท่านไปดูองค์พระด้านในนะครับเปิดกล่องขึ้นมาก็จะมองเห็นองค์พระอยู่บนพื้นกล่องกำมะหยี่สีเหลืองนะครับ ลักษณะของพระพิมพ์นี้นะครับก็จะเป็นพิมพ์เตารีดนะครับเนื้อพระออกสีน้ำตาลนะครับลักษณะขององค์พระพิมพ์พระนี่มีความชัดเจนมากครับ มองจากด้านบนด้านข้างนะด้านหน้าก็จะเห็นมิติมีความลึกความชัดเจนของ พิมพ์พระนี่ชัดเจนนะครับลักษณะของเศียรของท่านก็จะมีลักษณะอามนกลมนะครับขออนุญาตขยายภาพนะครับถ้าภาพที่ขยายขึ้นมาเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานโทษท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ สังเกตว่าเศียรมีลักษณะมนกลมนะครับหน้าผากโหนกนูนก็จะมองเห็นเส้นร่องเส้นบริเวณหน้าผากนะครับมีความลึกนะครับลักษณะของตาของท่านก็จะเป็นหลุมลึกนะครับแต่ว่าพิมพ์นี้ท่านจะนั่งหลับตานะครับก็จะมองเห็นลูกตานะครับเปลือกตานะครับมีลักษณะคือกลมรีนะครับทั้งสองข้างนะครับลักษณะของเปลือกตานะครับ จมูกก็จะมีความสูงความหนานะครับ แต่ว่าปลายจมูกจะไม่โด่งนะครับมีความสูงความหนาแล้วก็ที่บริเวณแก้มสังเกตว่า แก้มที่บริเวณแก้มขวานะครับก็จะมีร่องลึกนะครับสองเส้นนะฮะ แล้วก็แก้มซ้ายก็จะมีร่องลึกสองเส้นเหมือนกันนะครับ ที่บริเวณริมฝีปากครับก็จะมีความหนาของริมฝีปากบนแล้วก็ ริมฝีปากด้านล่างครับสังเกตนะฮะ ก็จะขยายภาพให้ท่านได้ชมนะความละเอียดของพิมพ์พระนะครับ ก็จะมีร่องปากชัดเจนฮะ ปลายคางก็ยืดเล็กน้อยนะครับก็ทำให้ องค์พระบริเวณหน้ามีลักษณะคือมนนะฮะ ลักษณะของอพิมพ์ใบหูด้านขวามีมิติมีความลึกนะมีความหนานะฮะแล้วก็ใบหูด้านซ้ายนะฮะก็จะเป็นลักษณะของพิมพ์ ใบหน้าแล้วก็เศียรขององค์พระพิมพ์นี้นะฮะลักษณะของหัวไหล่ทั้งสองข้างก็จะมีลักษณะคือโค้งมนนะฮะหัวไหล่ขวาเปิดแล้วก็จะมองเห็นต้นแขนขวามีความสูงความหนาลักษณะของต้นแขนกลมมนนะฮะแล้วก็ข้อศอกโค้งมนนะฮะลักษณะของอ่าบริเวณไหล่ซ้ายนะฮะก็จะมีลักษณะของจีวรนะฮะพาดลงมาถึงข้อแขนข้อแขนซ้ายแล้วก็มีร่องมีริ้วของจีวรนะด้านซ้ายฮะ ลักษณะของริ้วก็จะเป็นร่องลึกนะฮะริ้วจีวร สังฆติพาดจากไหล่ซ้ายลงมาถึงบริเวณ ฝ่ามือนะครับฝ่ามือแล้วก็ลักษณะของสังฆติก็จะเป็นลักษณะคือร่องแล้วก็มีความหนานะฮะ ลักษณะคือสังฆตินูนฮะเห็นร่องเห็นขอบของสังฆติชัดเจนนะ แล้วก็บริเวณสังฆติตรงกลางก็จะมีร่องลึกนะ มองจากด้านบนลงมาก็จะเห็นมิติความลึกของร่องแขนขวาร่องแขนซ้ายแล้วก็ฝ่ามือขวาทับฝ่ามือซ้ายก็จะมีร่องลึกของฝ่ามือชัดเจนนะครับ บริเวณฝ่าเท้าซ้ายนะฮะ เป็นร่องลึกนะฮะแล้วก็ฝ่าเท้าขวานะมีมิติของร่องแล้วก็มองเห็นลักษณะของ ฝ่าเท้าขวาชัดเจนนะฮะเข่าขวาโค้งมนนะฮะแล้วก็เข่าซ้ายโค้งมนนะฮะ ลักษณะถ้าเรามองนะจากองค์พระด้านบนลงมาก็จะเห็นหลุมที่บริเวณหน้าอกขวานะฮะ เป็นหลุมลึกนะฮะแล้วก็ที่บริเวณ ฐานบัวฮะก็จะมีหลุมนะที่บริเวณกลีบบัวนะครับสังเกตว่าหลุมที่บริเวณกลีบบัวแล้วก็ ข้อเท้าซ้ายนะฮะ ลักษณะของฐานบัวบัวคว่ำบัวหงายสำหรับพิมพ์นี้ฮะก็จะมีลักษณะพิเศษก็คือกลีบบัวแต่ละกลีบนะฮะก็จะมีลักษณะเป็น ร่องลึกแล้วก็ที่ปลายกลีบบัวก็จะมีลักษณะปลายเล็กแหลมนะฮะสังเกตฮะ กลีบบัวแต่ละกลีบก็จะมีลักษณะคือปลายเล็กแล้วก็แหลมนะฮะ ร่องของฐานบัวมีความลึกมิติชัดเจนนะ ที่บริเวณกลีบบัวด้านล่างนะก็จะ ลงมาถึงที่บริเวณขอบฐานนะครับที่ปลายกลีบบัวนะฮะ โค้งลงมาจึงบริเวณขอบฐานด้านล่างขององค์พระนะครับ ก็จะเป็น พิมพ์ที่มีความสวยงามอีกพิมพ์หนึ่งฮะ มิติความลึกความชัดเจนของพิมพ์พระแล้วก็สีขององค์พระประกายของผงตะไบผงแร่ต่างๆนะครับ ความแวววาวประกายที่เกิดขึ้นเวลากระทบกับแสงสวยงามมากครับเป็นเสน่ห์นะอีก อีกเนื้อหนึ่งนะเพราะว่าสังเกตว่าสีของพระเนี่ยก็จะมีความเก่านะแสดงถึงความเก่าขององค์พระนะ บริเวณขอบด้านข้างก็จะมีรอยตัดแล้วก็ประกายของผงแร่ผงตะไบต่างๆฮะและยิบระยับสวยงามครับดูแล้วก็เพลินนะฮะ ทั่วองค์พระทั้งหมดนะที่บริเวณด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนะ ฐานขององค์พระนะก็ขออนุญาตขยายนะที่บริเวณฐานองค์พระด้านล่างฮะ มิติแล้วก็ความคมชัดของขอบนะฮะ รอยตัดแล้วก็ประกายของผงตะไบนะก็จะมองเห็นเนื้อของผงตะไบผงแร่ต่างๆนะสีทองสีแดงสีทองแดงครับสวยงามครับสำหรับ พิมพ์นี้นะฮะความสว่างความสวยงามก็เป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งฮะก็นำพาทุกท่านมาชมนะฮะ มิติขององค์พระนะถ้ามองจากด้านข้างนะ แล้วก็มองจากด้านบนนะ มองจากบริเวณเศียรขององค์พระนะครับขึ้นไปก็จะเห็นมิติเนี่ยของบริเวณร่องที่หน้าผากครับร่องเส้นที่หน้าผากแล้วก็ เปลือกตานะฮะ ร่องแก้มทั้งสองข้างแล้วก็ลักษณะของ ร่องจีวรนะครับที่บริเวณไหล่ซ้ายต้นแขนซ้ายนะครับ ก็นำพาทุกท่านมาดูมาดู พิมพ์พระสีของพระที่มีความเก่านะก็ ทำให้ดูแล้วก็เพลินนะเสน่ห์ความสวยงามของ พระเนื้อว่านนะครับ บริเวณด้านหลังของพิมพ์พระก็จะมีการปั๊มตัวยันนะฮะ บริเวณด้านบนก็จะเป็นตัวนะนะครับแล้วก็ตัวยันอีกสี่แถวนะ มิติความลึกความสวยงามประกายของผงแร่ผงตะไบต่างๆนะ แล้วก็ที่บริเวณสองแถวด้านล่างก็จะมีการปั๊มนะหลวงพ่อทวดแล้วก็ชื่อของวัดนะครับวัดห้วยมงคลนะ ความลึกของพิมพ์นะแล้วก็ความชัดเจนนะก็จะขออนุญาตขยายภาพให้ท่านได้ชมนะ ก็จะเป็นมิติความลึกนะครับลักษณะของตัวอักษรนะ ความสวยงามสังเกตว่า สีขององค์พระนะครับจะแสดงถึงความเก่านะเพราะว่าสีก็จะ มีมิติมีเสน่ห์ของสีนะครับ ที่เกิดขึ้นประกายต่างๆที่เกิดขึ้นนะ ก็จะบ่งบอกถึงอายุของพระนะครับเพราะว่าพิมพ์นี้นะครับเป็นพิมพ์เตารีดนะครับ ออกในวาระครบรอบหนึ่งปีหลวงพ่อทวดสกองค์ใหญ่ครับในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ หลังตัวยันนะครับ พิมพ์นี้ก็จะจัดสร้างทั้งหมด สามเนื้อนะครับก็จะมีเนื้อว่านขาวนะครับเนื้อว่านแดงแล้วก็เนื้อว่านดำนะครับ พิมพ์นี้ที่นำมาให้ทุกท่านได้ชมก็จะเป็นเนื้อว่านขาวนะครับแต่ว่าจะไม่ใช่ขาวล้วนนะครับเพราะว่าองค์พระก็จะมีเนื้อว่านอย่างอื่นนะครับเป็นมวลสารด้วยแล้วก็ ผงตะไบผงแร่ต่างๆก็จะทำให้สีขององค์พระออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับ ก็นำพาทุกท่านมาชมมาดูความสวยงามของพระนะครับที่ได้บูชาได้เก็บรักษาไว้นะครับ ก็เป็นการผ่อนคลายความเครียดนะฮะ ก็วันนี้ก็นำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านมาคลายเครียดก็สบายใจนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านฟังดูแล้วนะครับชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นการให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วนะฮะ มีคำติชมมีคอมเมนต์ก็แนะนำกันมาได้นะครับก็จะได้นำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปให้ดีขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่รับชมติดตามมาจนถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าผมครับสวัสดีครับ